ออกอาวุธออกอาวุธ ออกอาวุธออกอาวุธทำไมจะใส่อาวุธ ออกอาวุธออกอาวุธ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายศักดิ์คน สุวิโส
แล้วมัวแล้วเฮ้ยบอกให้วางตรงนี้ต้องทำก็ขยับมาพูด
แล้วผม
เนี่ยเอามาวางไว้เยอะเอาเก้าอี้นี้มาวางไว้ตรงนี้
เอาวางตรงไหนเล่า
เออ ว่านั่งพูดเลยเอา เปิดเลยไปด้วย ช่าง
แล้วผมจะสร้างเรือเจอสลัดขึ้นมาครับ
สร้างคนเดียวเหอะ
แล้วผมชื่อว่า เด็กชายศักดิ์พี่โผ
พี่เคยสร้างแล้วเรือโจรสลัดอ่ะ
แล้วชา
โดนพี่แซกยิงพัง โดนพี่แซกทุบพัง แซกเขาวางระเบิด TNT เรียบร้อย
แล้ว
ไปละออกอาวุธ
หนู ชื่อว่าเด็กหญิงขวัญฤทัยแสนศรี
หลายหวี แต่จริงขวัญฤทัยหลายหวี
เด็กหญิงขวัญฤทัยแสนศรีอะ
หลายหวี
หนูชื่อว่าเด็กหญิงขวัญฤทัยแสนศรี
หลายหวี
แล้ว
หลายหวี
วันนี้
หลายหวี
หนู
หลายหวี
มีพี่ชื่อีว่า
หลายหว หลายหวี
หนูมีพี่ชื่อว่าศักดิ์พลสุวิโส
เอาว่าขอโทษเลย
หนูมีพี่ชายชื่อว่าศักดิ์พลสุวิโส
หลายหวี
แล้ว
หลายหวี
ศักดิ์พลสุพิโส
หลายหวี
ชอบกินชูชิ
หลายหวี
แล้วยังแถมยังไม่สบายยังจะกินชูชิ
หลายหวี
แล้วไม่ยอมกินอะไรเลยสักวันเดียวเฉพาะแต่ชูชิแล้วทีนี้ พี่พีชอบร้องฮอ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  ฮอ เป็นแบบนี้ทุกตลอดเวลาชอบร้องฮอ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  แล้ววันนี้อีกพี่พี
เล่นไปเล่นมาตาลาย
แล้วก็พูดว่าห่อห่อแล้วก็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 
แก่
ห่อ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  แล้วพี่พีชอบฆ่าผู้หญิง แล้วนะพี่พีไม่ฆ่าผู้หญิง แต่ว่าพี่พีชอบฆ่าผู้หญิงในเกมครับ แล้ว ว่าชอบกินไก่ย่างแต่ฆ่าผู้หญิงไม่ได้ ก็เลยชนประตูซะเลยแล้วทีนี้คนผู้หญิงคนนั้นก็บอกว่าอ้า แล้วผู้หญิงคนนั้นก็ตดแตกขึ้นมา เลยอะ
ตัวเองนั่นแหละ
แล้วคนนั้นก็ได้สร้างบรรยากาศก็คือไปช้อปปิ้งไปเตะบอลไปเตะฟุตบอลแล้วทีนี้เพื่อนๆเขาก็ร้อง อาเนี่ยมิซาอามาปุ๊กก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 ุ๊กอามามิซาเอ็นะกุ๊ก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  มาเลยดังไอ้นะก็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 กวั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 ก ไอ้มีไงนะกุ๊กกุ๊กกุ๊ก กุ๊กกุ๊กกุ๊กมามิซาเนี่ยนะ อามามิซา
มันมืดไปวะน้อง
มืดอะไร
เนี่ย
ไม่มืด
นี่หมายถึงอันเนี้ยมืดไหม
มืด
เดี๋ยวพี่จะได้ปรับ
อ่า
พี่จะได้ปรับใหม่ทางน่ะ สว่างยัง มืดอยู่วะ
ไม่
มืดใช่ปะ
อามิซาเด็กกุ๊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 ก
ไปหายมืดแล้วไปแล้ว
ฮานิซาเนี่ย ท่าเนี่ยมิซาเนี่ยกุ๊กกุ๊ก กุ๊ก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 ท่าเนี่ยมิซาเนี่ยแล้ว อืม
อย่าหันไมค์ไปทางอื่นดิ
โอ้ไอ้ซ้าย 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 อบมือซ้ายโอ้เย่ อบมือซ้ายฮะเฮ้
มันดังไปหรือเปล่า
หนูอยากได้ยินเพลงอันนั้นอีก
จะรู้ไหมล่ะ
อ๋อไม่ใช่เนี่ย
เพราะว่าน้องขันเป็นหมูใช่ปะ
กึกกึกกึก
น้องขันเป็นหมู
ควักควักควัก
ไรหวีเป็นหมูไรมีเป็นหมู
ควัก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 
อย่าโอ้ของไอ้แซกก็บอกอยู่
ควัก ข้าเราไม่ซ่า
เดี๋ยวไม่เดี๋ยวไฟช็อตปาก
ตาอามิซ่าเนี่ย
อะไรก็พูดไปสิ
อามิซ่าเนี่ย ก็กักง่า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 
คนคนคนเจอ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 คน
แม่ทำไม่ใช่ได้ก๊อกก๊อกว้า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 จะฆ่ามันเลย
มาอะไรนะ
แม่น้ำตาเนี่ยจะก๊อกก๊อก
อยู่แถวนี้
ควัก
อยู่แถวคนนี้
ควักควักควัก
ยุบยุบยุบ
นามิซาเนี่ยนะควักควักควักฆ่ามันเลย
อะไรแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย บึ้ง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  โดบีสักจึงทำให้โรบีสักเสียชีวิตพอเลิกไม่เล่นแล้ว